ทำไมคุณพ่อถึงโทรเรียกแอดมินมาด่วนเลยครับพ่อ
ครับคืออย่างนี้ครับผมฝันว่าเห็นนอนหลับเนาะใกล้จะสว่างแล้วประมาณตี
ครับ ครับ
ตีสี่ตีตีสี่ตีห้าเลยแหละ
ครับ
ประมาณตีสามตีสี่ตีห้าเลยคือฝันเห็นเลขมันมาอย่างนี้เลยครับ
ครับ โอ
ลอย้มาอย่างนี้เลย
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับครับ
ลุงยอดนะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
คะ
ครับ
ครับสวัสดีลุงยอดหรือว่าอาจารย์ยอดเนาะนะครับหลังทำมีดผ่าหมากไปวันนั้นพ่อออกต่างประเทศหมดเลยนะพ่อเนาะ
ครับออกต่างประเทศหมดเลย
มีคนโทรมาบอกไหมพ่อ
ครับมีคนโทรมาบอกคอมเมนต์มาบอกเยอะเลยก็
อืม
ส่งไลน์มาบอกว่าออกต่างประเทศไปหมดแล้ว
อ๋อออกต่างประเทศไปหมดแล้วโอ้ยเสียดายเนาะ
ครับ นั่นแหละมาทั้งบนทั้งล่างเลย
ออกออกวันที่เราทำพิธีเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ
อ๋อ
ก็ก็ไม่รู้จะทำไงเนาะออกไปแล้วแต่ว่าคนละประเทศบางที่ก็มันก็อาจจะออกประเทศเราอีกก็ได้
ออกแล้วออกอีกก็ได้อย่างนี้นะพ่อเนาะ
มันออกแล้วออกอีกก็ได้เหมือนไอ้ ไม่ว่าอะไรเนาะมันก็มันเปลี่ยนแปลงได้ทุกวันอ่ะทุกเวลาแหละ
ครับ ครับก็คือว่าต่างประเทศออกแล้วก็มีมีเปอร์เซ็นต์มาออกไทยอีก
ครับ
อันงวดหาซีมันยังออกต่างประเทศก่อนมาออกไทย มันก็ยังออก
ใช่ใช่ไม่
ครับ
ค่ะ
แน่ออกแล้วออกอีกได้เนาะ
ก็คือมีโอกาสทุกตัว
ครับ
มันออกแล้วหกเก้าแปดหกแปดเนาะสี่ห้าห้าสี่กับ
หกแปดสี่ห้า
สี่ห้า แล้วก็เก้าสี่
เอ่อหกแปดกับสี่ห้า
ครับ
ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
<laughs> โอ้ทำมีดผ่าหมากถูกทั้งบนทั้งล่างเลยพ่อไม่รู้ว่ามีท่านผู้ชมเนี่ยอืมก็คือว่าไปหยิบจับได้หรือเปล่าของมันต่างประเทศเนี่ยไม่รู้นะพ่อเนาะ
ก็ ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
เพราะว่าเราเราเราเน้นไปที่รัฐบาลไทยนะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
เราเน้นไปรัฐบาลไทยเราไม่ได้เอาเอาต่างประเทศ
ครับเราเน้นไปรัฐบาลไทย พ่อแล้ววันนี้อัน เอฟ ซี ให้บอกให้ใส่เสื้อตัวนี้อีกแล้วแล้วพ่อ
ครับก็ต้องขอบคุณ คุณหมอที่ ส่งเสื้อ มีความเมตตาสงสารแล้วก็ส่งเสื้อมาให้ครับ
ครับ
ใส่ก็พอดีก็แล้วก็เสื้อลายน่ารักชอบที่สุดในใจ
เอาไว้ใส่สงกรานต์นะพ่อเนาะ
ครับไว้สงกรานต์
อืมอันนี้ก็ใกล้
ก็ กับคุณหมอท่านใจดีแล้วก็ส่งมาให้
ครับ
ใส่ได้ทุกตัวแล้วก็
ครับ
ทั้ง แม่บ้านทั้งแฟนก็ใส่ได้หมด
ครับ
ครับก็ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับที่ท่านได้เมตตาส่งเสื้อผ้ามาให้
ครับผม ครับผม
ครับท่านก็เป็น ผู้ใจบุญคนหนึ่งที่ไม่มีที่สิ่งใดที่จะเปรียบเทียบเท่าไรกับความ ใจดีแล้วก็ความมีบุญคุณ
ครับผมไม่ใช่ว่าแค่เป็นอันคุณหมอที่ส่งเสื้ออย่างเดียวเนาะ
ครับ
ก็คือคนในช่องที่เคยช่วยเหลือคุณพ่อมาตลอดเนาะพ่อเนาะ
ครับแล้วก็ก็ไม่ใช่ว่าก็ทุกคนละครับทั้งเอฟซี
ครับทุกคน
ทางช่องก็ช่วยเหลือผมมาตลอดเลยครับ
ครับผมทุกคนเนาะพ่อเนาะ
ทุกทุกท่านเลยครับทุกทุก
อืม
ทุกคนเลยครับยกช่องเลย
ครับผม
ว่าได้ครับไม่ใช่ว่า
ครับผม
เอฟ ซี ในช่องของนิวพาโชคน้องพารวยก็มีแต่ใจดีทั้งนั้นนะครับ
ครับพ่อ
มีแต่คนมีน้ำใจ
ครับ
ใจบุญทุกคน
ครับพ่อ
แต่ทาง เอฟ ซี ที่ ช่วยเหลือทาง ทำบุญด้วยร่วมด้วยกันทาง เงินทองก็เยอะเหมือนกันทุกท่านเลย
ครับพ่อ ครับ ก็มีแต่คน
ก็ต้องขอขอบคุณท่านทุกท่านอีกครั้งครับครับ
ครับผม
ก็ ขอให้ท่าน หากินร่ำรวยถูกหวยถูกเบอร์ตลอดไปแล้วก็ ให้เจริญก้าวหน้า
ครับผม
คิดสิ่งใดก็ให้ดังใจที่คิดครับ
ครับงวดวันที่หนึ่งนี้ขอให้ได้เงินแสนเนาะพ่อเนาะ
ครับและวันที่หนึ่งที่จะถึงพรุ่งนี้ก็ขอให้
เงินแสนเงินล้านเนาะ
เอฟ ซี ทุกท่านในช่องของนิวพารวยน้อง น้องพารวยนิวพาโชคนี่ให้ ถูกหวยกันยกช่อง
ให้ได้เงินล้านนะพ่อเนาะ
ครับให้ได้เงินแสนเงินล้านกันทุกท่านเลยครับ
ครับผมเนาะก็คือที่มาวันนี้นี่คุณพ่อมีความฝันจะบอกเพิ่มชุดหนีอั้นได้ไหมพ่อเรียกว่าชุดหนีอั้นได้ไหมครับ
ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> ชุดหนีอั้นทำไมทำไมคุณพ่อถึงโทรเรียกแอดมินมาด่วนเลยครับพ่อ
ครับคืออย่างนี้ครับผมฝันว่าเห็นนอนหลับเนาะใกล้จะสว่างแล้วประมาณตี
ครับ ครับ
ตีสี่ตีตีสี่ตีห้าเลยแหละ
ครับ
ประมาณตีสามตีสี่ตีห้าเลยคือฝันเห็นเลขมันมาอย่างนี้เลยครับ
ครับ โอ
ลอย้มาอย่างนี้เลย
ครับ
เห็นชัดเจนเลยครับ แต่ไม่เห็นสามตัวเราบอกตามตรงเห็น สองตัวสี่หนึ่งตรงๆเลยแต่ผมเอาหลักร้อยเอาหกไปใส่เป็นหกสี่หนึ่ง
โอ้ โอ้ครับพ่อมันลอยมาอย่างไงพ่อขออีกรอบหนึ่งพ่อ
คือ มัน ไม่ใช่ลอยลงมานะโยลอยมาอย่างนี้เลย
ลอยมาใส่หน้าเลย
ลอยมาใส่หน้าให้ดูอย่างนี้เลย เลขก็ตัวใหญ่ด้วย
เออ
ค่ะ
ครับ แต่ผมว่า
อืม
เลยบอก คุณนิวมาว่าอาจจะ ออกละมั้งอย่างนี้นะถ้าออกก็จะได้มี
อืม
เอฟ ซี จะได้มีโชคมีลาภด้วยกันอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
ก็อยากจะให้ เอฟ ซี ถูกทุกงวดเลยถึงได้
เออ
เรียกให้มาคือว่า มันก็ไม่ได้ของมองไม่เห็นเนาะ
ครับพ่อ
บางทีก็ออกบางทีไม่ออกอันนี้เราก็ไม่รู้
อืม
มองไม่เห็นถ้าออกมาก็ดี
หรือมันจะออกสี่หนึ่งล่างหรือเปล่าพ่อ
ก็ไม่รู้แต่ผมก็บอกว่าให้ เอฟ ซี เอาไปพิจารณาเอาขึ้นลงด้วยครับ สลับตัวด้วย
อืมครับครับแต่ว่า
เอาบนเอาล่างไปเลย
ครับพ่อ ก็คือคุณพ่อเนี่ยถ้าฝันในลักษณะนี้นี่คุณพ่อจะฝันแม่นเหมือนกันใช่ไหมพ่อ
ครับครั้งก่อนๆก็ฝันแบบนี้ก็เคยถูกครับ
อื
ค่ะ
ถึงได้เรียก
ม
สอง สองสาม งวดติดเนาะ คุณคุณยาย
ครับ
เป็นแบบผีผู้หญิงคุณยายเนาะ
ใช
ครับ
มาบอก
่
บางที่ก็ศาลเจ้าที่เจ้าทางศาลพระภูมิบอกก็ไม่รู้
ค่ะ
เออเอ้ยวันนั้นเราขอกันว่าถ้าไม่ออกในธูปให้มาเข้าฝันบอกคุณพ่ออย่างนี้
ครับนั่นแหละแต่ว่า
ไม่แน่
ศาล พระภูมินี่ก็ถือว่า ศักดิ์สิทธิ์จริงเลย
ครับ
รถ มันไหลไปชนตึ้มผมนึกว่ามันหักลงโครมไปแล้ว
ครับ
แต่ไปชนตึ้มก็เหมือนอะไรดึงไว้อะดับรถก็ดับเครื่องไว้เลยเหมือนคนเบรกไว้
เออดึงไว้ ครับ
ไม่งั้นศาลนี่พังหมดเลยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่งั้นศาลก็พังหมดเลยก็รถทั้งคันเนาะสิบล้อนะผม
อืม
ค่ะ
ครับ
รถเทปูนคันใหญ่จนผมว่าเออก็ดีเหมือนกัน
อืม มันก็เลยไม่เป็นไรเนาะพ่อเนาะ
มันเลยไม่เป็นไรไม่เสียหายเท่าไหร่เสียนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าโชคดี
อืมครับ ครับพ่อ อืม ไม่แน่เนาะ เจ้าที่เจ้าทางอาจจะมาเข้าฝันบอกคุณพ่อก็ได้
ครับก็
ใน ในลักษณะ
ครับก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ผมก็เลยว่า เพื่อว่า อยากให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภด้วยกันถ้าออกตัวนี้ก็จะได้มีโชคมีลาภด้วยกันทั้งยกช่องเลยครับ
ครับพ่อ ก็คือแล้วไอ้มีดผ่าหมากก็อย่าทิ้ง
ครับทั้งเลขคำนวณและมีดผ่าหมากก็ให้เอาทั้งหมดเลยครับ
ครับ เพราะว่า แต่ว่ามีดผ่าหมากบางคนลัทธิอาจารย์หลาย ๆ ท่านเลยจะว่าออกต่างประเทศแล้วบางทีก็ไม่ออกไทย บางคนเขาก็ว่าอย่างนั้นพ่อ
ไอ้ไอ้ อันนี้แล้วแต่เขาจะคิดแล้วแต่เขาจะพูดแต่ผมก็ไม่ไม่คิดอย่างนั้นหรอกคิดว่า
อืม
ออกที่ไหนก็ออกอีกได้
ออกแล้วออกอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับมันก็
อืม
ของมองไม่เห็นผมก็บอกแค่นี้แหละ
ครับ
ถึงว่า ออกที่ต่างประเทศก็เรื่องประเทศเขา
ครับ
อืมประเทศเราก็ส่วนประเทศเรา
ครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะอั้นไม่ทันนะพ่อเนาะตัวที่มาล่าสุดเนี่ย
อืม ครับอาจจะอั้นไม่ทันหรอมั้งแต่ว่าผมก็ดูดูไปแล้วก็
ครับ
ขนาด ออกแล้วออกอีกก็ยังมีก็ ของอะไรก็ไม่ไม่แน่นอนเสมอไป
ครับ ก็คือว่าในในลักษณะความฝันเลขมันลอยมาใส่หน้าเลยใช่ไหมพ่อ
ครับลอยมาให้เห็นอย่างนี้เลยแล้วมามาถึงตอนหน้ามันก็ เลขก็จัดหยุดชะงักให้ดูอย่างนี้เลยเหมือนเขียนป้ายไว้ดูเลย
เออ อ๋อมันเขียนคนเขียนใส่กระดาษใส่ป้ายมาให้ดูอย่างนี้เลย
ครับมาลอยลอยมาแล้วก็มาอยู่อย่างนี้เลย
อื
แต่ก็
ม
ดูตั้งนานแล้วก็ตื่น
เออ เป็นสีอะไรพ่อเลขสีอะไรครับ
ผมว่า เลขอะไรนะ
เลขเลขตัวเลขเป็นสีอะไรพ่อตัวเลข
ก็สีธรรมดาครับไม่
ไม่มีแดงไม่อะไรใช่ไหม
ไม่มีแดงมีอะไรแต่ว่าเห็น
อ๋อ
เลขสี่หนึ่งชัดเจนเลย
โอ้ฝันจนจำได้เลยใช่ไหมพ่อ
ครับก็ฝันจนจำได้เลยก็ตื่นมาพอดีผมว่าเอ๊ะ ก็ให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาดูครับก็ของ แค่ความฝันเนาะแค่แนวทางตัวเลขก็ไม่รู้จะออกหรือไม่ออกแต่ว่า
ครับพ่อ ครับ
ถ้า ก็เลยผมก็เลยเอาหกมาเป็นหลักร้อยให้
เออ
ให้หกสี่หนึ่งแต่ถ้า
ครับ
เอฟ ซี จะเอาห้าสี่หนึ่งหกสี่หนึ่งก็สวยเหมือนกัน
ทำทำไมถึงคุณพ่อเอาหลักร้อยหกมาใส่สี่หนึ่งล่ะครับพ่อ
คือคือในในสามตัวของ งวดที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ต้องมีเหลืออยู่ตัวหนึ่งจะได้
อ๋อเพราะมันจะมี
ทำไม่หกก็ห้า
อ๋อ ครับ ครับพ่อ
จะเป็นหลักร้อยอยู่แน่นอน
อ๋อ ครับเพราะว่า
ผมคิดอย่างนี้
ครับ ครับพ่อ อืมก็คือมันจะมีหลักร้อยเหลืออยู่
ครับอาจจะเป็นห้าหรืออาจอาจจะเป็นหกก็ได้มาเป็นหลักร้อยต้องเหลืออยู่ตัวหนึ่งจนได้
อื มครับ ครับพ่อก็คือหลักๆคุณพ่อฝันได้เลขสองตัวแต่ว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้สามตัว
ครับ ครับก็จะ
ก็เลยเอาหลักร้อยมาใส่
ครับเลยเอาหลักร้อยมาใส่แต่แล้วแต่เอฟ
อืมครับ
ซี จะถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบสามตัวตัดเอาสองตัวก็ได้
เอาแต่สี่หนึ่งก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับนั่นแหละก็ไม่ยาก
อืมครับแต่ว่าจะเอาสี่หนึ่งล่างก็ได้นะครับเพราะว่าคุณพ่อฝันมันเคยออกล่างแต่บางทีสี่หนึ่งก็อาจจะมาบน
ครับ ครับก็
ก็ให้กันไว้ทั้งบนทั้งล่างนะพ่อเนาะ
ครับกันไว้ดีกว่าแก้ครับ
อืม
ก็เพราะว่าเอาไม่ว่าอะไรมันไม่แน่นอนเสมอไป
ครับแต่ว่าคุณพ่อตามลัทธิคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อฝันแม่นมากเลยงวดนั้นฝัน ในลักษณะเดียวกันแบบนี้แบบยายเอามาให้ไหมพ่อฝันคล้ายๆกันเลยไหมครับ
ครับ
ที่ยายเอาเลขมาให้
ครับแบบแบบคล้ายๆกันเลย
อ๋อครับ
ยายเขียนให้เนาะส่วน
ครับ
เออ
มากนะคะ
ยายใช้ไปซื้อเลขเนาะ
ครับ
แต่ว่ายาย
อืม
ไม่มาแต่ว่ามาเป็นตัวเลขแทน
ใช่
นะคะ
แล้วก็เลขลอยลงมาจากฟ้าก็มีเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ลอยไหลลงมาเห็นเป็นเลขหนึ่งห้าก็ออกหนึ่งห้านะพ่อเนาะ
ครับแต่ตอนนี้ก็ผมก็ต้องใส่ว่าจะออกเหมือนกันตามที่เคยฝันอย่างทุกก่อนนะ
เออ ความรู้สึกมันบอกงั้นใช่ไหมพ่อ
อะไรนะ
ความความรู้สึกพ่อมันบอกอย่างนั้นใช่ไหมครับบอกว่าเลขจะออกงี้เนาะ
ครับ ครับผมก็รู้สึกอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าฝันเห็นอย่างนี้ก็มันเคยออกนี่นะ
อืม ครับ อืมแต่ว่าคุณพ่อก็ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเนาะ
ครับ
ก็คืออย่าไปทุ่มเนาะพ่อเนาะ
ครับก็เอาแค่พอหอมปากหอมคอพอมีรุ่นมีเฮกับเขาอย่าไป ทุ่มให้มากเกินไปเพราะว่าผมก็บอก
ครับพ่อ
ทุกครั้งไม่ไม่ ของมองไม่เห็นเนาะ
ครับ
เราจะว่าทุ่มเลยหมดหน้าตักเงี้ยมาแน่นอนผมไม่กล้าฟันธงให้หรอกครับเพราะว่า
อืม
ถ้ามันพลาดไปก็ ผมน่าจะเสียหายเยอะเลยเพราะว่า
อืมครับผม
เท่ากับโกหกให้ เอฟ ซี นี่ ลงทุนหมดเยอะ
เอาง่ายๆว่าเป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
ครับแค่แนวทางตัวเลขแค่นั้นเองก็ให้
อืม
เอฟ ซี ไปพิจารณาเอาเอง
ครับ
ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านอย่างนี้แหละ
ครับ ก็คือว่าตัวเลขทุกตัวของลุงยอดที่ให้ไปลงช่องไปเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ออกมีเปอร์เซ็นต์หลุดได้หมดนะพ่อเนาะ
ครับเปอร์เซ็นต์ผิดก็เยอะเปอร์เซ็นต์ถูกก็น้อยบอกตามตรงแหละทุก
ครับ ครับ
เอ่อ ทุกครั้งเลย
ครับพ่อ
จะว่ามันถูกทุกงวดก็ไม่ใช่
ครับ
บางทีมันอาจจะพลาดอย่างงวดที่ผ่านมาก็ผิดยาละแต้มของผมก็อยากให้ถูกทุกงวดแหละ
ครับ อืมก็สำหรับเลขความฝันเนี่ยถ้าไม่ชอบหกที่คุณพ่อจับหลักร้อยให้จับเป็นห้าก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับแล้วแต่ เอฟ ซี จะเอาไป พิจารณาเอาครับเพราะว่า
ครับ
ผมก็ทำได้อย่างนั้นแหละ ก็เอาฝันได้อย่างนั้นผมก็พูดตามตามตรงที่แบบที่ฝันได้แล้วครับ
อืมครับ ครับก็คือว่าเอาห้ามาใส่ก็เป็นห้าสี่หนึ่งอย่างนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับเป็นห้าสี่หนึ่งหรือว่าหกสี่หนึ่งเงี้ย
ครับ
ครับ
อืมครับ
ในในสูตรสามตัวผมมันมีเยอะแต่เอาแค่นั้นแหละเอาเยอะมันก็มันก็เยอะไป
อืมครับ
เอ่อมีหนึ่งสี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งอะไรก็มีหมดแหละ
เออ
ในในสูตรสี่หนึ่ง
ไม่ถึงสูตรหลักร้อยใช่ไหมพ่อ
ครับเป็นหลักร้อยมันเยอะ
อ๋อครับครับ
แล้วก็เจ็ดสี่หนึ่งแปดสี่หนึ่งก็มี
มีตัวไหนบ้างพ่อ
อะไรนะ
มีแอนสูตรหลักร้อยคุณพ่อมีตัวไหนบ้างครับ
ก็มี หนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็ห้าสี่หนึ่งหกสี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง
อื
เยอะครับ
มครับครับมีหลายตัวนะพ่อเนาะ
มันเยอะแต่ว่าเราเอาแค่นี้ก็พอแล้ว
ครับครับ
เอาแค่ห้าสี่หนึ่งหกสี่หนึ่ง
ครับ เนาะแต่เขียนลงไปให้หกสี่หนึ่ง
ครับ
หรือว่าถ้าท่านผู้ชมชอบหลักร้อยเป็นเลขห้าก็ห้าสี่หนึ่งอย่างนี้นะพ่อเนาะ
ครับครับต้องเอาอย่างนั้นแหละถ้าเอาเยอะไปมันก็เยอะไป
อืม ครับ แล้วแล้วต้องกลับหัวให้ท่านผู้ชมไหมหรือว่าให้ท่านผู้ชมไปกลับเองพ่อ
และแล้วแต่ เอฟ ซี จะไปตัดไปกลับเองเพราะว่าผมจะทำแบบนั้นก็จะเยอะไป
ครับพ่อ ให้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปกลับหัวเองนะพ่อเนาะ
ครับ
ถ้าไม่ชอบหกสี่หนึ่งเป็นเก้าสี่หนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับก็ก็จะเป็นอย่างนั้นก็ได้
ครับ
แต่แต่แต่ให้กลับตัวด้วย
อืม กลับตัวด้วยนะพ่อเนาะ
ครับ
กลับตัวเป็นเก้าสี่หนึ่งอย่างนี้นะพ่อเนาะ
ครับแต่ส่วนเลข ทำพิธีมีดพมาก็ยืนยันเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
แล้วก็เลขคำนวณก็เหมือนกันยังยืนยันเหมือนเดิม
ครับ
ค่ะ
ไม่ยกเลิกไม่เปลี่ยนแปลงเห็นแต่ว่าฟันได้ก็ไม่
ครับ
ชุดก่อนที่ว่าให้ไปแล้วก็อย่าไปเปลี่ยนนะครับ
ครับพ่อ
อย่าไปยกเลิกมัน
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า
ย้ำอีกทีหนึ่งได้ไหมคะมีดสนากนี้แล้วก็เลขธูปนี้มีตัวไหนบ้างคะเผื่อที่บางท่านอาจจะไม่ได้ดูเลยมาดูโค้ง
อืม
อ๋อครับก็มีมีดปะนาคนะครับมี
สุดท้ายทีเดียวเลย
สามสี่ห้า
ครับ
เอ่อแล้วก็ตัดให้สองตัวคือสี่ห้าแล้วก็ หกแปด
ครับ
อ่าส่วนธูปที่จุดขอกับตาลเอ่อพระภูมินะครับมี แปด ห้าเก้าครับ
ครับ
อันนี้ให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาและไปตัดเอาเอง
อ๋อครับ
ครับส่วนเลข คำนวณก็ยืนยันเหมือนเดิมคือวิ่งเจ็ดบน วิ่งล่างสาม
ครับ
แล้วก็จับคู่ให้คือ สามเจ็ดสองสี่เจ็ดศูนย์สองหางในตัวเน้นครับ
ครับ
แล้วก็ ตัวกันคือศูนย์แปดห้า
ครับ
อืมส่วนสามส่วนสองตัวให้ซื้อบนล่างไปกลับด้วยก็มี
ครับ
เจ็ดสองเจ็ดศูนย์ในตัวเน้นครับ
ครับพ่อ
รองลงมาตัวกันก็คือ แปดห้าสามสาม
ครับ
เอ่อและอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ล่างพิเศษคือสองศูนย์กับสามแปดตัวกัน
อืมครับครับพ่อ
แต่ให้ซื้อบนล่างทั้งหมด
ครับพ่อ
ครับส่วน
ก็คือ
ส่วนเลขฝันก็หกสี่หนึ่ง
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ครับผม ก็คือ มีมีท่านผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาว่า ล่างให้วิ่งสามทำไมให้มาสองศูนย์ มันไม่ใช่แค่สองศูนย์ตัวเดียวนะพ่อเนาะ
ครับก็เรากันไว้คือว่าสามสามก็มีโอกาสมาล่างได้ครับ
ก็คือล่างมีสามสามกับสามแปด
ครับเออ
แต่ที่คุณพ่อชอบพิเศษคือสองศูนย์นะพ่อเนาะ
ครับชอบในใจแต่ว่า
อืม
สามแปดก็มีตัวกันอยู่แล้ว
ครับก็มีสามอยู่แล้วนะพ่อเนาะ
ก็ ก็มีสามอยู่แล้ว
อืมนะครับ
ถ้าสองมาก็จะเป็นสองศูนย์ผมจะคิดให้อย่างนี้คำนวณสูตร
ครับ ครับ อืมก็คือจะมีล่างสามสามกับสามแปดที่ให้วิ่งมาล่างเนาะเดี๋ยวจะว่าให้เลขวิ่งมาสามทำไมไปให้สองศูนย์อย่างนี้อีกท่านผู้ชมว่าคอมเมนต์กันมาอย่างนี้นะพ่อ
ครับ อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นครับคือสองศูนย์เนี่ยรักในใจ
ครับผมรักในใจนะพ่อเนาะ
ครับก็ ถ้ามาสองศูนย์ก็ถ้ามาสองก็จะเป็นสองศูนย์ครับ
อืมครับครับพ่อ
ครับ
อืมถ้าบนก็จะเป็นเจ็ดนะพ่อเนาะ
ครับ
อืม ครับ
แล้วก็ ถ้าบนก็จะเป็นเจ็ดศูนย์และถ้ามาสามก็จะเป็นสามสามหรือสามแปดนี่แหละ
อื
อืมจะเป็นอย่างนี้ครับ
มครับ ครับ เลขออกวันอังคารมีเปอร์เซ็นต์เบิ้ลได้ไหมพ่องวดนี้
ก็ก็ไม่แน่ครับถ้าเบิ้ลมีโอกาสที่ว่ามาสองสองสามสามเนี่ย
อืม
ครับ
ครับ
มีตัวนี้แหละครับ
ครับครับผมเนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขท้ายคลิป ขอตัวหนึ่งพ่อตัวที่พ่อรักที่สุดเลย ทุกทุกตัวที่พ่อชอบที่สุด คิดว่ามันสวยที่สุดในความคิดในตัวไหนพ่อ
ก็มี สามเจ็ดสองกับสี่เจ็ดศูนย์นะครับ
อืมเป็น
ที่เลขคำนวณนะ
เลขคำนวณเนาะพ่อเนาะ
ครับส่วนเลขทำมีดปนาคนี่ก็ รักที่สุดก็คือสามสี่ห้า
สามสี่ห้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
อืมเลขทูปนี่ก็เอาไว้เป็นตัวกันก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับก็เป็นตัวกันครับก็ก็มีแค่นั้นเลยครับแต่ว่า
อืม ครับ
เลขฟันก็ ก็มั่นใจเหมือนกัน ครับ
อืมครับ เลขฝันก็มั่นใจเหมือนกันมั่นใจเหมือนกันเลขทูปก็เอาไว้เป็นตัวกัน
ครับ ครับไว้เป็นตัวกันครับ
นะครับ เพราะว่างวดก่อนเนี่ยมันออกเลขบ้านเลขที่ลุงยอดเนาะ
ก็ ครับ
สามสอง อืม แล้วก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดเหตุการณ์แปลกด้วยก็คือว่าอันรถเทปูนเนี่ยมาชนแต่แต่ ศาลนี่ไม่เป็นไร
ครับ แตกนิดๆหน่อยๆครับ
ศาลไม่หัก แตกนิดๆหน่อยๆนะพ่อเนาะ
ครับก็ถือว่าโชคดีไป
อืม ครับ ไม่แน่เนาะเพื่อนอาจจะโดนบันดาลให้ถูกสามตัวก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับก็ไม่แน่บางทีก็สงสารลูกหลานก็อาจจะ ให้ถูกสามตัวก็ได้
ครับ
ของอย่างนี้เนาะมันก็ไม่แน่นอน
ครับพ่อ ครับผมเนาะนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณลุงยอดมากๆสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่
ครับครับครับครั
ขอบคุณครับ
ะ
บขอบคุณครับ
นะครับผมท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของลุงยอดหรือว่าอาจารย์ยอดเป็นโค้งสุดท้ายนะครับลุงยอดเรียกพบด่วนเลยนะครับ มีแนวทางความฝันเด็ดๆจะแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะครับ ก็คือว่าอยากแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมเผื่อท่านผู้ชมเนี่ยมีโชคมีลาภกับลุงยอดเนาะนะครับก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดให้ท่านผู้ชม พิจารณาแนวทางทุกตัวนะครับ ยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ